ได้ไหม ก้มหน้านิดนึง โอเค วันนี้เราแต่งเป็นพี่บิ๊กไบนะคะทุกคน ก็วันเกิดพี่เอิร์ธก็คือ 23 กุมภาพันธ์นะคะ ซึ่งได้ผ่านไปแล้วเรียบร้อยแล้วก็วันนี้คือวันที่ 2 มีนาคม ซึ่งจะเป็นวันที่แบบพี่เอิร์ธเขาจัดงานวันเกิดนะคะ แล้วก็รถลงทะเบียนแล้ว แล้วก็ได้ไปร่วมด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะไปร่วมกัน ซึ่งมันก็ประมาณ 2 ปีหรือเปล่า เราก็ไม่แน่ใจ เราก็เพิ่งเข้าด้อมมาได้ประมาณ2-3 ปีเองนะคะ ก็คือตั้งแต่เข้ามานั่นแหละ ยังไม่เคยได้แบบว่าไปงานวันเกิดพี่เอิร์ธเลยนะคะ และนี่ก็จะเป็นครั้งแรก ซึ่งหลายๆคนก็ตื่นเต้นกันแบบมากๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้จะเดินทางไปงานพี่เอิร์ธกันนะจ๊ะ
ส่งเสียงมาหน่อยแล้ว เย้ อ่ะเอาเป็นว่าเราสวัสดีนะฮะชาวโลกทุกๆคนที่อยู่กับเราในงานนี้นะครับแล้วก็รวมถึงทีมหน้าจอด้วยวันนี้เราได้ไปถ่ายรูปกันมานะฮะนี่ อะไรอะอะไรอะอะไรอะคุณเห็นอะไร เห็นเหรอเฮ้ยเห็นเหรอ เห็นเหรอ เฮ้ย เขามาแล้วเขามาแล้ว เขารู้ตัวไหมเขารู้ตัวไหมเขาไม่รู้ตัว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 ว่าเราเห็นเขาอยู่
เขาเดินผิดฝั่งหรือเปล่า
นี่ โอ้หนุ่มแว่นหนุ่มแว่น
หนูแม่
น่ารักมากน่ารักไหมน่ารักไหมน่ารักเนาะนี่โอ้โหถ่ายกับโฟนก็เป็นตอบเลยนะครับ หล่อจังเลยน่ารักมากเอาละเอาละนี่คือจุดที่หนึ่งเนาะเดินสำรวจเดินสำรวจ ยังไงสิอ๋อเก็บทุกมุมเก็บทุกมุม นี่เนี่ยเป็นผู้ชายที่มองซ้ายได้มองขวาได้แต่มองข้ามไม่ได้เลยนะฮะ จริง มองข้ามไม่ได้ผู้ชายคนนี้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ผมก็ไปเดินมาแล้วจะไหนต่อไปไหนอ๋อแวะดูแวะดูแวะดูภาพแวะดูภาพแวะดูภาพ
เอาแวะแวะ
นี่
ถ่ายรูปหน่อย
ดูงงดูงง ได้ได้ได้ยืนตรงกลางยืนตรงกลาง หล่อมาก
เออ
นะครับดูดีมาก ชี้ให้ลูกตัวเองชี้ให้ลูกตัวเอง ตกแขนเสื้อพูดทำไม พี่เขาทำไม ไม่รู้อย่าพลาดอย่าพลาดนะฮะอยากให้เก็บทุกโมเมนต์โอเค นี่
น่ารักดี
ขยับแว่นก็ยังคือฮาเลยเนาะแค่ขยับแว่นนะแค่ขยับแว่นนะ ไปไหนต่อไปไหนต่อคิดว่าเขาจะไปไหนฮะเขาไปที่จุดไหนต่อ อ๋อ นี่ใคร คำเอาแล้ว น้องเอิร์ธล้วงไข่ทองคำฮะล้วงไข่ทองคำนะดูสิ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อันนี้คุณจะได้ของรางวัลใช่ไหมใช่ป่ะอ๋อ ได้อะไรได้อะไรอ่ะ อุ้ย อุ้ยลุ้นลุ้น อุ้ยไม่ เขียนว่าอะไรอ่ะ อือหือ30แล้วเหรอ ทำไมยังหล่ออยู่เลยครับ จริงจริง นี่โอ้ยน่ารัก นี่เหรอผู้ชายอายุ30ไม่ถึงชัดๆ นะฮะ
เคยมันได้ยิน
โอเค เอาละ เรียบร้อยใส่คืนนะครับผู้ชายอายุ30ของเรา แล้วก็เดินมาที่นี่มีจุดแล้วฝากของขวัญนะครับของทุกๆคนนะฮะโอ้โหวันนี้ของขวัญท่วมท้นมากๆขอบคุณมากๆเลยนะครับ เอาละ เก็บภาพเก็บภาพนิดนึงเก็บภาพนิดนึง นี่ เดี๋ยวเตรียมตัวนะจบนี้เดี๋ยวเขาจะเข้ามาแล้วนะเขาจะเข้ามาแล้วนะทุกคนวอร์มเสียงรอนะวอร์มเสียงรอนะเราจะคิดต้อนรับอย่างยิ่งใหญ่
เออ
เอาแบบให้เขาตกใจเลย อ๋อ แล้วโพส จังจัง
เขาได้ยินไหม
โอเคได้แล้วได้แล้วเนาะมาแล้วมาแล้ว แล้วยัง
ลงทะเบียนก่อนลงทะเบียนก่อน
และจุดลงทะเบียนและจุดลงทะเบียนนี่ไงทุกคนจะต้องได้อะไรฮะ wristband นะอ๋อ wristband wristband แต่ประหนึ่งเป็นผู้ร่วมงาน เราเจ้าของงาน ไม่ต้องติดก็เขาก็ให้เข้า ใช่ไหม นะครับโอ้ ไม่เคย โห นี่เป็นความรู้สึกแรกในชีวิตที่อยากเกิดเป็น wristband ขึ้นมาเลยนะ เป็นความรู้สึกแรกในชีวิตเลย โอเค เอาละ เดี๋ยวยังไงต่อ
ไงต่อไงต่อ
แล้วก็จากนั้น
ถ่ายรูป
มาแล้วเขากำลังเดินมา แล้วก็
ถ่ายรูปก่อน
อย่างฮะ ไปตรง photo booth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  นี่ ดูสิดูสิ เลือกผมเลือกพ็อปเขาจะเลือกอะไรคิดว่าเขาจะหยิบอะไรฮะ หยิบอะไรหยิบอะไร
ดอกไม้
ดอกกุหลาบเหรอ เฮ้ยเขาได้ยินเราหรือเปล่าเนี่ย เขาได้ยินเราแน่เลยอ่ะ
เสียงเบามาก
หยิบอะไรได้หยิบอะไร ถุงมือถุงมือ
ได้ยินแหละ
โอเค อ๋อ
เออน้องเงียว
นี่ น่ารักมากน่ารักมาก โอเคมองกล้องมองกล้องนะฮะ นี่
โอ้
นี่ เอาโหดู
น่ารัก
น่ารักมาก อะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น อาจจะ
น่ารักจัง
นี่โอเค อาจจะไม่จบยังไม่จบ นี่
น่ารักมากน้อง
เขาสนเหมือนกันเนาะเขาสนนะเขาเป็นผู้ชายที่เรียบร้อยไหม ไม่เหรอเนี่ยดูลักษณะแล้วเนี่ยเป็นคนที่เรียบร้อยเนี่ยเป็นได้ยากจะเป็นคนหล่อมากที่เป็นได้เลยนะ ใช่ไหมใช่ไหม โอเค เอาละเสร็จแล้วเสร็จแล้ว มาแล้วเขาจะมาแล้วเขาจะมาแล้วเตรียมตัวเตรียมตัวประตูเปิดแล้วทุกคน และส่งเสียงต้อนรับนะครับกับน้องเอิร์ธพีรพัฒน์ครับ ว้าว มาแล้ว
พี่เอิร์ธ พี่เอิร์ธสวัสดีค่ะพี่เอิ
โอ้โห เสียงอยู่ไหนเสียงอยู่ไหนส่งเสียงมาหน่อยแล้ว
ร์ธ
โอ้น่ารักมาก
น่ารักมาก
เย้โอเค เอาล่ะ ต้อนรับกันดีกว่านะครับสำหรับเจ้าของ สวัสดีทุกคนผม เดี๋ยวก่อนอื่นนะเดี๋ยวหาไมค์ให้น้องเอิร์ธแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอยู่ไหนอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวป่ะ อันนี้ป่ะอันนี้ป่ะ โอเคมาแล้วครับโอเค
สวัสดีทุกคนครับ
เย้
Hello everyone.
เย้
Please enjoy. Okay?
โอเค โอเคเนาะนี่เพิ่งกลับมาเมื่อวานเลยใช่ไหมน้องเอิร์ธ
ใช่ครับผม
สดๆร้อนๆเลย
ใช่ครับ
โอ้โห ล่าสุดก็คือไปโอ้เลยครับวันนี้มากันเยอะๆมากนี่700ชีวิตเลยนะ
ว้าว
อยู่ในงานของเราเลยครับแล้วเดี๋ยวจะมีกิจกรรมความสนุกต่างๆเกิดขึ้นอีกมากมายเลยนะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันด้วย
ครับ ได้ครับ
นะครับผมนี่ผมไม่ได้เจอน้องเอิร์ธก็นานพอสมควรคือพี่อะ
นานมากล่าสุดเจอที่ไหนนะ
เฉียวๆน้องเอิร์ธหลายรอบ
จริงเหรอ
จริงจริงจริง ใช่ ถูกต้องนะฮะครับหลายงานหลายงานนะครับมาเดี๋ยวเราพูดคุยกัน
ได้ครับ
นะครับผม อะไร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 คุณฝั่งนู้นเก็บภาพไปฝั่งนู้นเก็บภาพไปแล้วฝั่งนู้นทำให้หน่อยทำให้หน่อยทำให้หน่อยนะครับนี่ ให้เก็บภาพไปหนึ่งโอเค
สวัสดีครับ
นี่
อุ้ย
ฝั่งนี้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 
ฮาย
ด้านขวาด้านขวา โอเคนะครับผมเหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
อ๋อไม่เหนื่อยนะครับแต่แค่นอนก็หายแล้วเมื่อคืนก็นอนเต็มที่เลย
เมื่อคืนเข้านอนกี่โมง
ก็ดึกอยู่นะ
เอาเหรอ
ใช่เหมือนเราทำงานเยอะๆอะไรเงี้ยเราก็ให้รางวัลตัวเองสักหน่อยเช็คโซเชียลอ่านหนังสืออะไรเงี้ยครับ
ก็ถือเป็นการพักผ่อนด้วยเนาะก็เลยเข้านอนดึกเนาะ
ครับ ใช่ครับ อืม
ก็เลยตอนแรกที่เข้านอนดึกนึกว่ามัวแต่เข้าไปอยู่ในใจใครหรือเปล่าครับ
อันแน่
ไม่เป็นใจของชาวโลกทุกคนที่วันนี้เขาตั้งใจมารอเจอคุณไง
ครับตื่นเต้นที่ว่าได้เจอทุกคน
โอเค ครับ
700คนรู้สึกว่า happy มากแล้วก็อยากให้ทุกคนมีความสุขในวันนี้นะครับ
โอเค ทุกคนพร้อมจะมีความสุขไหมวันนี้ ถ้าพร้อมส่งเสียงให้หนึ่งทีได้ไหมครับ โอเค ได้เลย
นะฮะ
มางั้นเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยดีกว่าวันนี้กิจกรรมเยอะมากนะครับผมในก่อนอื่นนะครับกิจกรรมแรกเลยก็คือวันนี้
ได้เลยครับ
ตั้งแต่ช่วงแรกนะครับเรามีการ คัดเรียกว่าแรนดอมแล้วกันคำถามจากเหล่าแฟนคลับจากเหล่าชาวโลกนะครับที่ถามน้องเอิร์ธเข้ามา
โอเค ครับ
เราเดี๋ยวให้น้องเอิร์ธมาตอบกันตรงนี้เลยนะครับผมกิจกรรมที่หนึ่งของเราวันนี้ครับกับคำถามจากแฟนคลับถึงพิรพัฒน์นี่ทั้งหมดก็คือ276ข้อด้วยกันนะครับโอ้โหเยอะไปเนาะเยอะไปเนาะ
ได้จ้ะ ว่าเที่ยงคืนก็คงตอบไม่หมด
เยอะไป เยอะไปเยอะไปโอเคเรามาเข้าสู่คำถามที่หนึ่งกันเลย
Let's go
ถามว่าอะไรเป็นสิ่งที่ยากและท้าทายที่สุดในชีวิตที่คิดว่าทำไม่ได้แต่สุดท้ายก็สามารถทำได้ครับเลย
นอนครับ
ว้าย จริงเหรอนอนมันยากหรอ
คือผมเป็นคนหลับยาก
อ๋อ
ต้องพึ่ง ยาแล้วก็ต้องพึ่งแบบการน้ำมันหอมระเหยอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
ผมเมื่อก่อนผมรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันทรมานจังเลยเวลานอนไม่หลับเลย แต่พอสุดท้ายแล้วอ่ะเราลองปล่อยวางดูแล้วก็ลองเอาทิ้งมือถือไว้ห่างๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อ่านหนังสือสักหน้าสองหน้าก็ยังดี
ครับ
แล้วผมก็สุดท้ายแล้วก็หลับครับสุดท้ายก็ทำได้
โอ้โห สุดท้ายก็สามารถทำได้นะครับต้องปรบมือให้เขานิดหนึ่งนะฮะในที่สุดก็สามารถทำได้แล้ว
ครับผม
อยากทำอะไรอีกนั่งสมาธิด้วยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมโอ้โหเป็นผู้ชายแบบธรรมะธรรมโมด้วยเนาะ
หน้าตาไม่น่าทำมาทำโมหรอก
ได้ก็ได้อยู่
ครับผม
เนาะแต่ว่าการพักผ่อนมันเป็นสิ่งสำคัญมากๆจริงๆเฮ้ยจริงๆเป็นข้อแนะนำที่ดีนะอย่างที่น้องเอิร์ธบอกคือลองก่อนนอนเขาบอกว่าอาจจะแบบงดเล่นมือถือสัก1
ใช่ครับ
ชั่วโมง
ใช่
อะไรแบบนี้
ใช่ครับ
เนาะ
ทุกคนแบบเหมือนได้ยินมาว่าพี่เอิร์ธหายไปไหนเมื่อตอนคืน
ครับ
ผมไม่ได้จับมือถืออ่านหนังสืออยู่ครับครับผมแต่ว่ากันนะ
อ๋อ โอเค ได้นะไม่ว่าเนาะให้อภัยเนาะแล้วจะได้พักผ่อนเนาะโอเคนะครับอ่ะ
ครับ